สวัสดีค่ะราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนเป็นธาตุดินนะคะ เจ้าชะตานะคะได้4ดาบอยู่นิ่งๆเลยหมายถึงว่าทำอะไรไม่ได้เลยขยับขยื่นไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่ในสภาพนี้เหมือนคนเจ็บคนป่วยเหมือนคนที่โดนล็อกอะค่ะทำอะไรไม่ได้การหยุดนิ่งพักรักษาตัวเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อถึงเวลาตอนนี้ก็พักไปก่อนนะคะเก็บแรงไว้ตอนที่เราไปทำอะไรไม่ได้ก็นั่งสมาธินอนสมาธิปฏิบัติธรรมไปทำสิ่งดีๆไว้นะคะเพื่อรอในวันข้างหน้าเพราะชีวิตเรายังจะมีวันพรุ่งนี้อีกนะคะในเมื่อวันนี้มันทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำมันก็ทำแค่สิ่งที่มันดีอ่ะเป็นกุศลแก่ตัวเองเราก็สวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมไปสิ่งที่มันมากระทบเขาเนี่ยมันได้3ดาบก็หมายถึงว่าเขาน่าจะหมดแรงในการสูญเสียแล้วก็แยกทางถูกทิ้งโดนหลอกหรือว่ามีปัญหามือที่3นั่นเองนะคะเจ็บใจหรือว่าไม่อยากจะรับรู้อะไรมันอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องการโดนหลอกอาจจะเสียใจกระทันหันต่างคนต่างไปไม่มีการดูแลซึ่งกันและกันเราก็ต้องดูแลตัวเราเองคนอื่นก็ไม่ได้มาดูแลเราแล้วนะคะเพราะว่ามันสามดาบมันเข้ามากำกับนะคะในตัวผลกระทบต่อไปนะคะสิ่งที่คาดหวังเขาได้7ไม้เท้าฉันจะต้องยืนอยู่ตรงนี้ฉันจะต้องอยู่ให้ได้ฉันจะต้องต่อสู้ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งและฉันจะต้องใช้ชีวิตของฉันให้ได้ไม่ว่าเวลามันจะนานแค่ไหนฉันจะต่อสู้คือไม่ยอมอะไรก็ไม่ยอมถึงฉันจะเจ็บแต่ฉันก็สู้ที่จะยืนอยู่ตรงนี้ฉันจะยืนใครอย่าขึ้นมานะฉันจะอยู่ของฉันฉันจะต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้ใครมาท่าไหนฉันจะจัดการให้จบหมดทุกคนเพื่อที่จะแย่งกลับคืนมาให้ได้อะเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียหน้าโอ้ยถ้าเขาไม่รักเราแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกมาแย่งกันกับไอ้ของที่มันอนาคตยังดีกว่านี้อีกเยอะมานั่งแย่งกันอยู่ได้ไม่ต้องแย่งเลยไอ้สามดาบขึ้นเนี่ยชีวิตเราเนี่ยไม่ต้องไปผูกติดกับใครมันหนักหนาให้ผูกติดกับตัวเองว่าวันนี้เราทำดีพอหรือยังถ้าเราทำดีพอแล้วเขาทิ้งเราไปเนี่ยปล่อยไปเถอะค่ะไม่ต้องไปสนใจจะสนใจไปทำไมอ่ะเมื่อเราดีขนาดนี้แล้วเขายังทิ้งไปอ่ะแล้วคุณจะไปได้ดีตรงไหนอ่ะทิ้งก็ทิ้งไปเราดีเรา perfect สักอย่างไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสักวันนึงคนที่ตรงกับเราอ่ะมีอะไรที่เหมือนกันมันก็จะเข้ามาหาเราเองอ่ะถ้าเราดีพอสิ่งดีนั้นก็จะเข้ามาหาเราบางทีวันนี้เราเจ็บใจนะคะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราในวันข้างหน้าก็ได้เพราะเราจะมีประสบการณ์ไงฮะต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้8ถ้วยตัวคุณเนี่ยเคยมีสิ่งที่ดีที่สุดมาแล้วนะแล้วคุณก็ละทิ้งมาที่คุณมาเจอเนี่ยคือความลำบากอะอดีตที่ผ่านมานานแล้วนะ มากกว่า 5 ปี สิ่งที่มันศิวิไลสิ่งที่มันดีมากๆเลย คุณทิ้งมันมาแล้วคุณมาอยู่กับความยากลำบากอะ่ะมันน่าจะเป็นสวรรค์สำหรับคุณในช่วงนั้นนะแต่วันนี้คุณคงรู้ตัวแล้วว่ามันคือนรกอะนะคะคุณน่าจะรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้ว ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยเขาได้เจอเด็กหนุ่มถือถ้วย จะมีคำพูดและแนวความคิดที่ดีๆ และมีวิสัยทัศน์มีศิลปะในการพูด มีความเมตตาสิ่งดีๆนะคะ มาส่งถึงคุณเสมอๆ แต่ไม่ได้สนใจหรือว่าวิสัยทัศน์ที่เขาแสดงออกมาเนี่ยคุณไม่สนใจเลยไม่อยากรู้อะไรทั้งนั้นฉันเจ๋งสุดดีสุดคนเรามันมีเวรมีกรรม อะไรก็แล้วแต่ที่ว่ามันจะดีเนี่ยมันจะผ่านเข้ามาไม่ได้เพราะเราจะรู้สึกว่าแอนตี้กับมัน ความคิดที่แตกต่างอ่ะเราจะฟังไม่ได้เพราะเรารู้สึกเหมือนกับแบบหมั่นไส้ตัวเดียวจบเลย ไม่ต้องฟังอะไรแล้ว ฉันอยู่ของฉันอย่างเงี้ย จบหนังสือสักเล่มฉันก็ไม่หามาอ่านเพราะอะไรนะไม่อยากอ่านไม่อยากอะไรทั้งนั้นไม่อยากรับรู้อะไรรับรู้แต่เรื่องที่มันไร้สาระเอามาเลยติดสามดาบอยู่นี่ไงฮะต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะราชินีดาบคุณจะตัดสินใจหรือไม่คุณก็จะต้องมีการแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเองตามลำพังสิ่งที่ฉันชอบฉันจะไปทำอย่างนี้ฉันจะเป็นอิสระฉันจะไม่มีการยึดติดอะไรกับใครอีกต่อไปแล้วฉันจะไปใช้ชีวิตของฉันแบบสบายๆเพราะฉันมีประสบการณ์มามากพอแล้วนะคะและปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขก็คือราชินีพระจันทร์ความลับการปิดบังการพูดไม่จริงหรือการหลอกลวงนั่นเองคุณก็อยากจะแก้ไขว่าทำยังไงได้มั่งฉันไม่อยากให้ใครมาหลอกลวงฉันสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตอะเราเคยหลอกลวงเขาไว้วันนี้เราก็จะโดนหลอกมันกรรมอะค่ะวันนี้นะคะกรรมมันมาทดสอบเราเนี่ยจงอย่าโกรธใครที่เขาโกหกเราเลยเพราะเราต้องคิดก่อนว่าเราเคยไปโกหกใครมาก่อนหรือเปล่านะคะชาวราศีพฤษภนะคะพอเรารู้จักว่าอ๋อเราเคยไปโกหกเขามาเราเคยไปหลอกลวงเขามาเราแก้ไขที่ตัวเรานะคะไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่นหรือถ้าเกิดบอกว่าฉันไม่เคยโกหกใครเลยออร่าฉันทำตรงมาตลอดเรากำลังเจอบททดสอบว่าเราจะยืนหลักตรงอย่างเงี้ยอยู่ได้ไหมถ้าเรายืนหลักตรงเราผ่านเราจะไปสู่สังคมอีกระดับหนึ่งหรือว่าพัฒนาจิตไปอีกระดับหนึ่งที่มันสูงกว่าเดิมไงคะอย่ากังวลในบททดสอบขอให้คุณดีเข้าไว้และจริงใจเข้าไว้ทำอะไรทำให้จริงทำอะไรทำให้ตรงใครไม่เห็นช่างมันการทำดีเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าคนจะสรรเสริญนะคะคนด่าเยอะมากเลยนะการทำดีเนี่ยแต่เราต้องทำเพื่อให้เห็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่เลวมันเป็นเช่นไรไงคะเพราะฉะนั้นเราเลือกได้นะคะว่าเราจะทำอะไรทำดีแล้วเราต้องมีคนมาชมไม่จำเป็นเราทำดีเดี๋ยวสักวันคนก็ต้องเห็นว่าเราทำดีมาเขาจะมองย้อนไปถึงอดีตนะคะเขามองเราปัจจุบันเนี่ยว่าเราดีโอ้โหดีมากๆเลยแล้วพอเขามองไปที่อดีตอุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมอย่างนั้นล่ะเขาจะรู้ทันทีเลยนะคะว่าอดีตกับปัจจุบันของคุณเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ผิดปกติแล้วล่ะถูกไหมคะงั้นถ้าคุณดีมาตลอดคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะพิสูจน์ออกมาแล้วคุณก็ยังคือเพชรแท้อยู่วันยังค่ำนะคะมันจะไม่ลอกแล้วมันจะไม่แตกนะคะเพชรคือเพชรสิ่งชั่วมันจะมาทำตัวเป็นดีเดี๋ยวมันก็ลอกหลุดหมดละค่ะไม่ต้องกลัวถ้าคุณประกอบคุณงามความดีไว้จะมาโกหกจะมาหลอกลวงคุณมันไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นคุณจงเดินทางต่อไป เพราะแนวทางแก้ไขนะมันคือ the world หมายถึงในชีวิตเนี่ยทั้งชีวิตนะ คุณเดินทางไปเลยทำสิ่งที่มันถูกต้องทำสิ่งที่มันดีทำสิ่งที่คุณมีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยเอาไปใช้ชีวิตให้มันถูกต้องแต่อย่าหลอกลวงใครนะคะ คุณโดนเรื่องเกี่ยวกับการหลอกลวงพูดปดพูดไม่จริง พูดโกหกไว้ ต้องมีเหตุมาก่อนมันถึงมาวันนี้นะคะ คุณก็แก้ไขของคุณซะแล้วคุณจะได้ไปอยู่ที่10ถ้วยนะคะต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจ ราชาถือไม้เท้าก็หมายถึงว่าคุณคิดอยู่ในใจไว้เลย คุณเนี่ยจะต้องมีความสุข และคุณต้องไม่เป็นรองใคร คุณจะต้องอยู่อย่างมีเกียรติ ไม่ใช่แค่เป็นภาพที่ฉันคิดเอาไว้นะ แต่มันจะต้องเป็นความจริง คุณจะไปตามหาตรงนั้นนะ แล้วใบสรุปเขาก็ให้มานะคะ ได้10ถ้วยก็หมายถึงความ อบอุ่น มีครอบครัว มีลูก มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คุณต้องการเนี่ยใน10ถ้วย แต่ว่า วันนี้คุณอยู่จุดไหนล่ะคะกว่าจะถึง10ถ้วย ถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์ได้ฟังออร่าทาโร่เนี่ยออร่าอยากให้คุณปรับเปลี่ยนตัวคุณสมัย เพราะเท่าที่ออร่าเห็นไพ่เนี่ยออร่าสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นเช่นไร แต่ออร่าไม่สามารถบอกออกสื่อได้นะคะ เพราะว่า กรรมมันจะกลับมาหาเราเสมอๆเมื่อถึงวาระนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นทำใหม่ค่ะ ทำสิ่งที่มันดีให้มันถูกต้องและมุ่งเดินไปข้างหน้า และไปหาสิ่งที่มันเป็นซีวิไลกับคุณนะคะ เพชรแท้เนี่ยมันจะส่องแสงเมื่อสมควรที่จะส่องแสงเท่านั้นนะคะ มันจะไม่ส่องแสงเมื่ออยู่ในมือมารนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันอยู่ในมือของสิ่งที่รู้ค่าของมันเนี่ย มันจะส่องแสงออกมาอย่างสวยงาม เพราะเขารู้จักเจรไนให้น้ำมันงามไงคะ แล้วคุณจะไปเจอ10ถ้วยนะคะ ถ้าสิ่งใดที่เราเคยทำผิดพลาดแก้ไขค่ะ ไม่มีใครนะคะ ไม่เคยทำผิดพลาด ผิดเป็นครู คุณแก้ไขแล้วเอาไว้สอนรุ่นลูกรุ่นหลาน ครอบครัวหรือผู้ที่อยู่ข้างๆ อย่าบอกนะคะ เราจะไม่บอกใครหรอกว่าเราผิดพลาดยังไง เพราะว่าเราก็ให้คนอื่นเดินตกนรกเหมือนเรา ไม่นะคะ ตรงนี้เราจะไม่ทำ เราจะเป็นคนที่ช่วยกันดึงคนที่ไม่รู้เนี่ยขึ้นมาให้เขารู้ แล้วเขาเป็นคนตัดสินใจเอง ส่วนคนรู้ขึ้นมาแล้วจะเป็นคนอะไร เวรกรรมจะเป็นผู้ตัดสินใจเขาเอง เราแค่ให้ความรู้เขาไม่ต้องไปพิพากษาเขาว่า อุ้ยเดี๋ยวช่วยมา เดี๋ยวมันก็กัดเรา เดี๋ยวมันก็ฉกเรา เรามีความดี เรามีเกาะแก้วคุ้มครอง เราไม่ต้องกลัว มันไม่สามารถจะมาฉกเราได้หรอกนะคะ มันจะกัดเรา มันก็กัดเกาะแก้ว ขอให้คุณดีจริงอย่างเดียวนะคะ ชาวราศีพฤษภ เราเป็นกำลังใจให้คุณด้วย เพราะว่าเนี่ยคุณทุกข์ระทมมากแล้วเราเห็นไพ่คุณเนี่ยทุกข์ มันทุกข์มาจากการที่คุณละทิ้งมานะคะ เราต้องบอกก่อน คำในคลิปอาจจะไม่สุภาพ เราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ